สวัสดีครับเพื่อนๆ เช้านี้พบกันอีกเช่นเคยครับ เช้านี้เราจะมารีวิวนะโดรน เอฟ สิบเอ็ด Pro โฟร์ เค นะครับ ตัวนี้ ในส่วนของโดรนรุ่นนี้ก็จะเป็นเซตกระเป๋ามาให้แบบนี้ฮะ ตรงนี้ก็จะสกรีนนะ เอส เจ อาร์ ซี นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านในกล่องกันเลยฮะ ด้านในกระเป๋ากันเลยครับ เปิดออกมาเราก็จะพบในส่วนของตัวโดรนนะ รีโมทแบตเตอรี่นะ ที่แถมมาให้ใน เซตนะหนึ่งก้อนนะ ส่วนฝั่ง ด้านในนี้ก็จะเป็นในส่วนของ คู่มือนะครับ ในส่วนของคู่มือใบพัดสำรองนะ ที่ให้มาหนึ่งชุดนะน็อตแล้วก็ ไขควงนะในส่วนของ อุปกรณ์นะ อุปกรณ์เสริมนะที่ให้มา ในโดรนแต่ละรุ่นนะ ในส่วนของ ตัวโดรน ตัวนี้ก็นะ จะคล้ายๆกับ เอฟ สิบเอ็ด เอส สี่ เค Pro นะ แต่ตัว นี้จะบินได้ไกลอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรนะเพื่อนๆ ความสูงก็ทำได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรนะครับ ในส่วน เอฟ สิบเอ็ด ลำนี้ นะ วิธีการกางขาออกก็กางขาออกด้านหน้าออกก่อนนะเนี่ย แล้วก็ตามด้วยด้านหลังนะครับ อ่าเนี่ย วิธีการถอด ฝาครอบกล้องก็กดลงนิดนึงแล้วก็ นะดันขึ้นนะ เนี่ยค่อยๆดึงออกตรงๆนะ เราก็จะเห็นนะชุดกล้องชุดกิมบอลนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ที่เขาให้มานะในเซตก็จะเป็น สิบเอ็ดจุด หนึ่ง โวลต์นะ สองพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะ ระยะในการชาร์จก็ไม่เกิน ห้า ชั่วโมงนะ ระยะเวลาในการบินก็ ไม่เกิน ยี่สิบห้า นาทีนะครับเพื่อนๆ ในส่วนของการชาร์จนะและการบินนะ โอเค เดี๋ยว เรามาดูในส่วนของรีโมทกันต่อนะครับ ในส่วนของรีโมทนะฮะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเก็บนิดนึง ในส่วนของรีโมทนะเนี่ยก็ กางออกนะ ในส่วนตรงนี้ก็จะมีนะขาจับนะสองข้างนะ จับกระชับมือนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่จับมือถือนะครับเพื่อนๆฝั่งนี้ก็เป็นเสาอากาศนะ เสาส่งสัญญาณที่รีโมทนะ ในส่วนของ ลูกเล่นนะต่างๆนะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเชื่อมต่อเบื้องต้นนะ ในส่วนของการเชื่อมต่อเบื้องต้นก็อันดับแรกก็ให้เปิดสวิตช์ที่ตัวโดรนนะเนี่ย เปิดสวิตช์ที่รีโมทนะ เนี่ย หน้าจอนะ หน้าจอดิจิตอลนะตัวนี้เขาก็จะแสดงนะสถานะนะ ขึ้นมานะฝั่งนี้ก็จะเป็น โหมดนะโหมดความเร็วนะ โหมด normal โหมด sport นะ ในส่วนของ นะการ สลับนะใช้ความเร็วนะในการบินนะในแต่ละไฟล์นะ วิธีการ calibrate เบื้องต้นก็ หลังจากเปิดตัวโดรนแล้วเปิดรีโมทแล้วให้เราเข้าไปที่ Wi-Fi นะเพื่อนๆ ให้เข้าไปเชื่อมต่อ Wi-Fi นะ ให้เข้าไปเชื่อมต่อ Wi-Fi กล้องนะ อ่าโอเคตรงนี้ก็จะขึ้นนะ เอส เจ เอฟ Pro นะให้ทำการเชื่อมต่อนะ หลังจากนั้นให้เข้าไปที่แอปนะครับเพื่อนๆนะ เอส เจ อาร์ ซี นะ กด Control นะ โอเคตอนนี้ภาพมาแล้วนะครับเพื่อนๆหลังจากนั้นให้ ทำการคาลิเบรตนะ ให้ โยกสติ๊กนะเพื่อนๆ ให้โยกสติ๊กนะเฉียงขึ้นไปแบบนี้นะเพื่อนๆฮะเฉียงนะ อ่าเขาก็จะให้หมุนตัวโดรนนะยกตัวโดรนนะ หมุนไปทางด้านขวานะครับอ่า นี่นะครับ ยกตัวโดรนหมุนไปทางด้านขวา นะ อ่าคว่ำหน้าโดรนลงนะฮะ คว่ำหน้าโดรนลงหมุนไปทางด้านขวาอีกหนึ่งรอบนะโอเค ไฟท้ายหยุดนิ่งแบบนี้ ถือว่าคาลิเบรตสำเร็จนะเพื่อนๆ ในส่วนของ หน้าจอนะ อ่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปให้ทำการนะ calibrate gyro นะให้ฉีก stick นะเฉียงออกด้านข้างแบบนี้นะเพื่อนๆอ่า นี่นะ ให้ฉีก stick เฉียงออกด้านข้างนะ หน้าจอเขาก็จะแสดงสถานะนะ การ calibrate gyro นะโอเค ในส่วนของ หน้าจอนะมือถือนะที่บอก ลูกเล่นนะ บอกตำแหน่งของแอปนะ ว่ามีลูกเล่นอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆส่วนด้านซ้ายนะด้านซ้ายมือนี่ก็จะเป็นปุ่มขึ้นลง auto นะ ถัดลงมาก็จะเป็นปุ่มกลับบ้านนะ back to home นะ ในส่วนของ ฝั่งนี้ก็จะเป็น Google Map นะ บอกนะตำแหน่งของโดรนนะว่าอยู่ตรงไหนนะ ส่วน ตรงนี้ก็จะเป็นบอกระดับแบตเตอรี่นะแบตเตอรี่ที่รีโมทนะ ถัดมาก็จะเป็นบอกอ ดาวเทียมนะว่ารับได้กี่ดวงนะถัดมาก็จะบอกอ ระดับแบตเตอรี่นะที่ตัวโดรนนะ แล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็นการตั้งค่านะ การตั้งค่าความไกลนะ ตรงนี้ให้เพื่อนๆไปทำการตั้งค่าก่อนนะครับก่อนทำการขึ้นบินนะ ถัดมาก็จะเป็นความสูงนะ ความสูงความไกลแล้วก็ การตั้งค่า return กลับนะให้กด save นะเพื่อนๆให้กด save ไว้นะ ถัดลงมาก็ จะเป็นนะในส่วนของ การถ่ายรูปนะถ่ายวิดีโอนะ สลับนะ ถัดลงมาก็จะเป็นในส่วนของ อ่า photo นะที่ทำการบันทึกภาพไว้นะเราสามารถกดดูตรงนี้ได้นะ ถัดลงมานะจุดล่างนี้ก็จะเป็น ในส่วนของ ไมค์นะครับเพื่อนๆสามารถบันทึกเสียงได้นะตัวนี้ ส่วนฝั่งด้านซ้ายนี่ก็จะบอกความสูงนะความสูงความไกลนะ ความเร็วในการบินเท่าไหร่นะ ส่วนของรีโมทนะปุ่มต่างๆของรีโมทก็จะมีนะ ในส่วนของปุ่ม stop นะ start ปุ่ม unlock นะตัวนี้ปุ่มปิดเปิด on off นะปุ่มกลับบ้านนะ back to home นะ ส่วนปุ่มด้านขวาบนนี้จะเป็น อ่าปุ่ม ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะเพื่อนๆส่วนด้านหลังนี่ก็จะเป็นการก้มเงยของกล้องนะปรับกล้องขึ้นลง ส่วนฝั่งด้านซ้ายนี่ก็จะเป็น ปุ่มซูมนะเพื่อนๆด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นปุ่มซูมนะตัวนี้สามารถซูมได้นะ ส่วนปุ่ม ถัดมานี่ก็จะเป็นปุ่มถ่ายวิดีโอนะเพื่อนๆ ส่วนหน้าจอรีโมทก็จะบอกสถานะนะ ในขณะที่ใช้งานนะ ว่าอยู่ในโหมด จี พี เอส นะ โหมด back to home นะ ตรงนี้หน้าจอก็จะแสดงสถานะนะในส่วนของ การใช้นะ ความเร็วนะ โหมด normal โหมด sport นะ ในเมื่อเราสั่งงานนะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูในส่วนของ การขึ้นบินและการ calibrate นะ โอเค เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะครับ ลืมแจ้งไว้อีกนิดนึงนะเพื่อนๆ ในส่วนโดรน F สิบเอ็ด Pro โฟร์ เค ตัวนี้ มีช่องเสียบ Memory Card ด้าน ใต้ท้องโดรนนะ ตัวนี้สามารถรองรับ Memory Card นะ เพื่อนๆสามารถทำการบันทึกภาพได้สองทางนะ โอเค ในส่วนของรีโมทนะ ในส่วนของรีโมทเขาจะมีแบตเตอรี่ในตัวนะ จะเป็น สามจุดเจ็ด โวลต์นะ เนี่ย สามารถทำการเสียบชาร์จได้นะ ตรงนี้ใช้สาย ยู เอส บี นะ เสียบชาร์จให้ตรงนี้เลยนะเพื่อนๆ โอเค ก็จะประมาณนี้ ต่อไปเป็นการขึ้นบินนะครับเพื่อนๆ อันดับแรกก็ให้เปิดสวิตช์ที่ตัวโดรนนะ เนี่ย เปิดสวิตช์ที่รีโมทนะ เข้าไปเชื่อมต่อ Wi-Fi นะ ให้เข้าไปเชื่อมต่อ Wi-Fi นะ เอส เจ เอฟ Pro นะ เนี่ย ให้ทำการเชื่อมต่อนะ เข้าไปที่แอปนะ อ่าโอเค ตอนนี้ภาพมาแล้วนะ ให้ทำการ calibrate นะเพื่อนๆ ให้เข้าไปที่ calibrate นะ ให้ฉีก stick แบบนี้ ทำการ calibrate นะ เฉียงขึ้นไปแบบนี้นะ ให้ทำตามขั้นตอนนะ ให้ยกตัวโดรนนะ ให้ยกตัวโดรนหมุนไปทางด้านขวานะ นะเป็นแนวนอน หมุนไปทางด้านขวา โอเค คว่ำหน้าโดรนลงนะ คว่ำหน้าโดรนลง โอเค calibrate เสร็จสิ้นครับ calibrate เรียบร้อยนะ ให้กางใบพัดออกนะ ขณะเวลาขึ้นจะได้ไม่สะบัดนะ โอเค หลังจากนั้นให้ทำการนะ calibrate gyro นะ เนี่ยเฉียงออก ด้านข้างแบบนี้ โอเค ระหว่างนี้ให้รอสัญญาณดาวเทียมนะเพื่อนๆให้รอสัญญาณดาวเทียมนะขึ้นอย่างน้อยสักสิบดวงขึ้นไปนะเพื่อความแม่นยำนะในการบินนะ ในแต่ละไฟล์นะโอเค ตอนนี้ อ่าหน้าจอสถานะ ขึ้นมาเรียบร้อยนะ ready to fly นะพร้อมบินนะเพื่อนๆโอเค ระหว่างนี้ผมจะทำการขึ้นบินเลยนะครับ นะ start motor ผมจะทำการบันทึกไปในตัวนะ ถือว่าบินนิ่งๆเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับผู้ริเริ่มนะที่จะขยับรุ่นนะมาเล่นโดรนนะ ในระบบ จี พี เอส นะมอเตอร์ brushless นะ F สิบเอ็ด Pro โฟร์ เค นะ กิมบอลสองแกน กล้อง สี่ เค Camera นะ ถือว่าเขาทำได้ดีนะ ในส่วนของการบินนะ ขณะที่ถ่ายทำวันนี้มีครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ แต่เราก็ ทำการขึ้นบินนะเก็บภาพนะ มาฝากเพื่อนๆนิดนึงนะ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะฝากเพื่อนๆนะ กดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ